สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาดูไตเติ้ลนะคะของเพลงคาวาอี้อีหลีเด้อค่ะ โดยอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำกันค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้ถึกใจอีพ่อหลายคักค่ะปลื้มลูกสาวมากค่ะ งานนี้ผลงานรอบนี้ของน้องปังมากๆค่ะ ออร่าจับสุดๆเลย บอกเลยนะคะว่าไม่ดังไม่ได้แล้วนะคะ เพลงนี้นะคะคาวาอี้อีหลีเด้อเป็นเพลงออกแนวสนุกสนานค่ะ แถมได้พระเอก MV นะคะ หน้าตาลูกครึ่ง หุ่นดี เสียงดี อารมณ์ดี น้องพีพีพีรชาค่ะ บอกเลยนะคะว่าน้องเป็นดาราเน็ตไอดอลมาแรงเลยนะคะ ตอนนี้เป็นแดนเซอร์ตัวยงของพี่ลำไยค่ะ ไปแสดงที่ไหนแม่ๆสาวๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ แอดเองยังตกหลุมรักเลยนะคะ เป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆ ดูละมุนดูอบอุ่นมากค่ะ ซึ่งมาแสดงคู่กับอีหลายูกินะคะ ลูกสาวของเรานะคะ บอกเลยนะคะว่าเข้ากันมากเลยนะคะ เคมีเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ฟินหนักกันมากเลยนะคะ ทั้งนอกจอในจอค่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็พูดถึงแผนงานของน้องในอนาคตด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณ คุณ
คุณเห็นอย่างนี้เนี่ย คุณสิไปใส่เด้อเนี่ย คุณอาอาย คุณ มาเฮ็ดให้อยากแล้วก็จากไปเนาะคุณ คุณก็สร้างเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ เก็บ นะขอบอกได้เลยว่าของแท้ สวัสดีและสวัสดีคุณแม่ คุณแม่อุ้มรักด้วยนะครับลิปสติกอุ้มรักกำลังขายดี
เฮ้ย อหย่างนี่
อีหยังละสูเนี่ย อีหยังละบานอีหยังละบาน
ยุใสนี่
อยู่ใส่ละ
英語英語並みどまでですか。ชูสุเกะชูสุเกะ
ซูซูเกะ
คุณ ที่นี่ที่ไหน
ฮาราจูกุ ชูสุเกะ
อ๋อ อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะฮีโนะคาวาซากิยามาฮ่าฮอนด้า ยามาฮ่าฮอนด้าคาวาซากิอายิโนโมโตะ เฮ้ วันที่5ปล่อยจ้ะ เพลงที่5ปล่อยวันที่5เฮ้มา เฮ้ เรียงไว้เดี๋ยวอาจารย์จะไปตัดต่อด้วยเฮ้มาเฮ้เฮ้ สวัสดี โอ้ยแก่งคนดีละบ่อยเบิ่งจบหรอกเดี๋ยว สวัสดีและสวัสดี ขึ้นฮอดจอดถึงพี่น้องสั่งปลาร้าถ้าผู้ใดสั่งปลาร้าลังหนึ่งจังสิเปิดต่อนะสั่งปลาร้ากับน้องยูกิไปตะกี้น้องไล่ขายไปแล้วสุดยอดเลยยูกิรอบนี้ออร่ากระจับทั้งออร่าและปลาร่า ทั้งมีออร่าทั้งมีปลาร่า นะมีทั้งออร่าแล้วก็มีทั้งปลาร่ารวมไปถึงมีทั้งปลาด้าด้วยนะขอบอกนะขอบอกให้ทุกคนทราบนะอาจารย์จะเปิดออดิชั่นนักร้องไอคอนสตาร์ไหทองคำนะครับแนวแดน ป๊อปเดือนหน้าใช่ไหม ใช่ครับผมมาโลดครับพี่น้องอยากจะมวลซืนน้ำกันอยากมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของเรานะก็มาด้วยกันนะทุกคนนะขอบอกได้เลยว่าที่นี่มีแต่ความมวลความสื่อนะ ไม่ใช่เล่นๆนะที่นี่มาตรฐานอย่างเดียวครับเฮ็ดเล่นว่าเป็นครับมองนี่เฮ็ดเล่นว่าเป็นขอบอก เฮ็ดหน่อยก็ว่าได้ อายเขา มาตรฐานแล้วก็เป็นแมสแล้วทุกวันนี้
คุณ
โอ้ย เอิ้นหาแต่ผู้บ่าวไว้นั่งเนี่ย เอิ้นหาแต่คุณ มาคักมาแน่แต่ว่ายูกิ บ่จิดังก็บ่ยากเนาะ บ่จิดังมาดังเพลงที่หา เงือดหลาย เฮ็ดมา4เพลงมาดังเพลงนี้ก็คุ้มแล้วล่ะ เฮ็ด100เพลงดังเพลงเดียวก็ได้เลยล่ะเพลงเดียวเปลี่ยนชีวิตดังอยู่แล้วก็ดังยิ่งขึ้นไป โอเค เวลา 15 นาฬิกานะครับทุกคนคุณจู 15 นาฬิกาอยู่ในทีเซอร์แจ้งไว้ 15 นาฬิกานะทุกคนรับทราบตามนี้นะจ๊ะ อยากกินครับไอจังอยากกินครับไอจังสวัสดี นะครับพ่อมากรอปั่นวิวเห็นปะคืนนี้คงสิบ่ได้รับเวนอนข่อยก็ได้ ย้อนว่า ถ้า ลำไยไล่สดเข้ามานะครับตอนตี 3นะทุกคนนะ ไล่สดเข้ามาตอนตี 3ผมก็ ทำงานต่อก่อน นะทุกคนนะเอาเป็นว่า แต่ละมื้อแต่ละเว้นข่อยกัน อยู่แต่นี่ล่ะ เพลง ดังไม่ดังผมไม่รู้นะครับนักร้องผมทุกคนผมทำมาตรฐานหมดนะ ผมกล้าบอกเลยว่า ผมทำให้มาตรฐานหมด เดี๋ยวมาดูกันว่า เมื่อกี้นี้อาจารย์ เอาอันนี้มาก็ได้ เพลงใหม่แตงไทยเป็น cover 2เพลงรวดเลยนะ เป็น cover 2เพลงรวดก็ดีฮะแตงไทย มาตรฐานดีครับตอนนี้ร้องดี เก่ง เอาเป็นว่าหลังจากนี้เบอร์ขายไม่ว่าจะเป็นสายลำซิ่งสายหมอลำใหญ่นะครับ turn pro มาเป็นศิลปินเดี่ยวอย่างยูกินี่ก็ถือว่าเป็นหมอลำเป็นนางเอกหมอลำ4 ปีอยู่รถแห่มาก่อนก็แข็งแรงหมดโปรไฟล์ได้หมดฉะนั้นการที่จะมาสร้างเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่มีต้นทุนอยู่แล้ว มันอยู่ที่จังหวะและเวลาว่า ถ้า เชื่อมั่นในองค์กรถ้าเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมหยิบยื่นให้ผม ปั่นกระแสให้ ผมสร้างให้เนี่ย มันก็เป็นไปได้สูงนะครับผมบอกได้เลยว่า ผมไม่ได้ทำแค่เล่นๆนะ ทุกอย่างคือการลงทุน นะ มันอยู่ที่การใส่ใจกับการสร้างงาน ผมทำไม่เคยทำแบบปล่อยปละละเลยนะ การทำเพลงก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยเลย ผมของแท้หมดเลย ในการที่จะเอามาต่อยอด ในการที่จะสร้างศิลปินแต่ละเบอร์ นะครับต้องบอกได้เลยว่า เฮ็ดเล่นก็ได้เล่นๆนะทำจริงก็ได้จริง หลายคนบอกจะรอฟลุกไม่มีคำว่าฟลุกครับความสำเร็จตอนนี้ แต่ละคนที่สำเร็จกันมาแต่ละความสำเร็จนะไม่มีคำว่าฟลุกครับ มันเป็นความแบบใส่ใจมันเป็นความตั้งใจมันเป็นความมุ่งมั่น น้อยนักน้อยหนาดอกจะว่าฟลุกฟลุกเอียง ถ้าฟลุกก็คือสิอยู่ได้ปะเนี่ย ถ้าฟลุกเนี่ยมันไม่อยู่ได้9 ปีนะประจักษ์ชัยเนี่ย ถ้าประจักษ์ชัยฟลุกเนี่ยคงไม่ถึง9 ปีเลยครับลำไยเนี่ยที่จริงน้องยูกิมีละคร มาตั้ง2เรื่องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะตั้งแต่ตอนที่เข้าค่าย ทำสัญญาใหม่ๆกับไหทองคำนะครับเมื่อเกือบ 7-8 เดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ด้วยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยต้อง drop ไปก่อนนะครับแต่ว่าพอน้องพร้อมนะครับน้อง พร้อมที่จะลุยงานละครเพราะงานละครนี่ต้องมันเป็นเรื่อง มันเป๊ะครับ ในค่ายมีอินดี้ยืนหนึ่งมีนางเอกละครคุณภาพของจริงมันดีเลยครับเพราะที่จริงอ่ะการเล่นละครเนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเท่านั้นเองไงที่เราต้อง ปรับไปก่อนเลื่อนไปก่อนหรือว่านะครับ ยังไม่ได้เคาะตอนนั้นที่จริงเคาะแล้วล่ะจะทำสัญญาอยู่แล้วนะครับแต่น้องมี อะไรนะบ่สบายอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับพอไม่สบายช่วงที่ก่อนที่จะไปถ่าย ก็สมิธเคสฮักอ่ะ นะครับหลังสงกรานต์อ่ะ นะครับ ช่วงน่าจะใช่ สงกรานต์นะครับนั่นแหละช่วงมีนาเมษามานี่แหละ ก็เลย กลัวว่าสิ่งสำคัญคือการรักษาเวลา รักษาเวลาเนี่ยคือมันเป๊ะมากเรื่องละคร ถ้าน้องยังไม่พร้อมในเรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยมันจะไปยาก คุณแม่เข้าใจผมแม่นบ่ ที่ผมบ่ได้รับให้ ไงครับ เพราะว่าถ้างั้นทางกองเนี่ยเกิดความเสียหาย เกิดความเสียหายหนึ่งช่างไฟช่างแต่งหน้าช่างแล้วบทจะเพี้ยนไปหมดเลย นะครับ มันต้องเป็นคนที่เฟรชชี่ ไปเป็นนางเอกนี่จะไปเหงาต๊อกมอกเหมือนไก่ตายห่านี่ไม่ได้นะ จะไปตาตูบไปไม่ได้นะ คือต้องพร้อมที่จะ เขาเรียกว่ายังไง มันต้อง ฟีลมันต้องมาแบบว่าออร่าต้องจับอ่ะ เหมือนกับน้อง ตอนนี้น้องออร่าจับไหมล่ะ พอผม มองแล้วว่ามันผ่าน ออร่าผ่านแล้ว ความตั้งใจ ความตั้งใจได้แล้ว ความมุ่งมั่นได้แล้ว อยากมี อยากเป็น อยากเด่น อยากดัง อยากรวย อยากมี อยากมีโอกาส อยากเด่น อยากดัง อยากปัง อยากรวย ผมให้โอกาสได้ ไม่ได้หยิบยื่นให้โป๊ะแล้วดังเลยนะ ทุกคนต้องสร้างด้วยตัวเอง นะ ศิลปินทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้โอกาสคือดังเลย ไม่ใช่ ให้โอกาสคือให้พื้นที่ในพื้นที่สื่อ ในพื้นที่ของคนที่มีอาชีพแบบอย่างเราเนี่ย ถือว่าผมใกล้เคียง ถือว่าเป็นค่ายเพลงที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดอีกค่ายหนึ่ง คือหนึ่งมีทิศทาง มีเป้าหมาย มีประสบการณ์ ในการที่จะไปทำเพลงเนี่ยไม่ใช่ว่าดุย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 ดุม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 มา แล้วมาทำเพลงแล้วสำเร็จเลย ก็ไม่ใช่ นะ ฉะนั้น ก็ต้องดูว่า ของจริง จริงทั้งความสามารถและจริงทั้งนิสัยและใจคอนะ นิสัยใจคอ ความอดทน มีวินัย นะครับ เขาเอิ้นว่าบางทีความเป็นเด็กของลูกสาวเราเนี่ย ก็ยังมีอารมณ์ยังไม่นิ่งไง คุณแม่เข้าใจผมอ่ะ คุณแม่ให้โอกาส เห็นปะ เข้าใจผมเนาะ ความนิ่งอ่ะ อารมณ์มันวูบวาบไง อารมณ์มันแปรปรวนไง อารมณ์จะแปรปรวน เราต้องทดสอบ เราต้องทดสอบว่ากี่พรรษา กี่ผลแล้ว กี่ผล กี่ฤดูแล้ว นะ ต้องดูว่าเขาพร้อมที่จะ โบยบินอย่างเป็นมืออาชีพหรือยังนะครับ หลายๆ คนที่ผมปั้นก็ผ่านวิกฤตมาครับ ลำไยก็ผ่านวิกฤตมาครับ ก็เอาวิกฤตเป็นโอกาส ช้าๆ แต่ได้พร้าเล่มงาม เข้าใจ คนทำงานค่ะนายห้าง คือเราจะปล่อยพรวดพราดสวดรวดไป เล่นละครได้ 10 ตอนยังบ่จบ เกิดบ่สบายมาแล้วเฮ็ดได เกิดบ่ได้ บ่ได้ คือต้องคุณภาพจิตใจ คือต้องอยากมีไหม อยากมีก็คืออยากมีโอกาส อยากโด่ง อยากดัง อยากมี อยากเป็น อยากเด่น อยากดัง อยากรวย รวยแล้วก็อยากรวยขึ้นอีก ดังแล้วก็อยากดังขึ้นอีก ทำไมผม มาถึงจุดนี้ผมก็คิดว่าผมสำเร็จแล้วนะ ผมก็มาไกลมากนะ ชีวิตเนี่ย ทำไมผมไม่หยุด พี่ๆ พิธีกรดาราหลายๆ คนนะ ทำไมเขาต้องไปนั่งอ่านข่าว ทำไมเขาก็ต้องไปนั่งจัดเป็นรายการพิธีกรอยู่ ทำไมเขาไม่หยุด เพราะว่า มันหยุดมันได้อยู่แต่ถ้าหายไปแล้วเนี่ย มันเอาคืนยาก กระแสมันเอาคืนยาก กระแสที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนยาก ที่มันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคนใหม่ก็มาแทนที่ นะไม่ใช่คนอื่นเขาไม่เก่งนะ คนอื่นเขาก็สวยนะ คนอื่นเขาก็มาดีเหมือนกัน ฉะนั้น เราก็ต้องเชื่อมั่นนะครับว่า เดี๋ยวนะ